ขอต้อนรับสู่ Seven Knights Rebirth นะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้เป็นตัวละคร เกี่ยวกับตัวบันเซลแล้วก็ไปเจียวนะครับ เป็นตัวใหม่ของ patch นี้เลย ของวันที่ 8 มกราคม 2569 นั่นเอง ก็จะมีมาเป็นบันแล้วก็บันเซล แล้วก็ตัวไปเจียวนะครับ ไปเจียวจะเป็นตัวลง
จะให้หยิบยืมสติปัญญาก็แล้วกัน
ดันธาตุ ซึ่ง skill เขาน่าสนใจมากเลยนะครับ แต่ละอัน แต่คลิปวิดีโอนี้เราจะยังไม่ได้โฟกัสที่ตัวไปเจียวนะครับ แต่แค่ตีปกติของตัวไปเจียวอะถ้าเราอัพลง skill โจมตีพื้นฐานใช่ไหม มันจะได้เพิ่มเลือดไหลอีก 40% ซึ่งมันแจ่ม เพราะมันไปได้หลายตัวเลย แค่ตัวไปเจียวตัวเดียวเหมือนช่วงปัดข่าว ดัน 1 ถึงดัน 10อะครับ ซึ่งมันคุ้มมาก
เล่นอะไรดีนะ
แต่ผมไม่ได้ลงนะครับ
ถ้าเป็นเรื่องสนุกสนุกแล้วก็จัดไป
แล้วก็ กลับมาดูที่ตัวของบันแล้วก็บันเซลนะครับ skill โจมตีของ ตัว บันแล้วก็บันเซลนะฮะ น่าสนใจมาก ซึ่งมันเอาไป combo กับคายคางูระ แล้วก็พวกตัวกายภาพครับ ซึ่งผมยังมีไม่เยอะ แล้วก็เรามาดู ความสามารถ skill ดีกว่า โจมตีพื้นฐานตีตัวเดียวครับ สร้างความเสียหาย 2 ครั้ง อันนี้ผมอัพ skill ไปแล้วนะครับ มันจะเป็น ตัวผลอัพ skill ไปเลย เป็น 75% ของพลังโจมตีกายภาพ ไม่มีอะไรเลย มีแค่นี้เลย ซึ่งถ้าลงเม็ดแรกนี้ก็คือเกลือเลยกำมัดเลยครับ มาดู skill ที่ 1 วายร้ายจอมพลัง ความเสียหายทะลุทะลวง 3 ครั้งเท่ากับ 45% ของพลังโจมตีกายภาพ แล้วก็มีผลเลือดไหล ในแต่ละการโจมตีอัตราติด 35% ต่อเนื่อง 2 turn ครับ เมื่อกำจัดศัตรูด้วยความเสียหายโดยตรงจาก skill ดังกล่าว จะถูกบังคับทำงานต่อเนื่อง 100% ซึ่งก็คือถ้าเราทำให้อีกฝ่ายล้มได้ด้วย skill 1แล้วแบบ ล้มไปเลย เราก็จะเบิ้ล skill 1ได้อีก 1 ครั้งครับ เหมือน skill ของเดลโลนที่เป็น skill จิ้ม หรือว่าเป็น skill 1ของลินที่เขาทำ C6 แล้วเขาก็จะเบิ้ล skill หรือไม่ก็เหมือนเฟย่าครับ เฟย่า skill 6เอ้ย เฟย่า C6 ถ้า ทำให้อีกฝ่ายล้มก็จะเบิ้ล skill เหมือนกัน แต่นี้ดีนะ ไม่ต้องทำ C เลย อันนี้ผมยัง C0 นะครับ เดี๋ยวจะมา test C0 C2 แล้วก็ C6 เลย เพราะผมเปิดมาครบละ แล้วก็เมื่ออัพ skill เพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้นเป็น 45% ของพลังโจมตีกายภาพ อัตราเลือดไหลเป็น 35 ซึ่งอันนี้ผมอัพไปแล้ว ก่อนหน้านี้ผมจำไม่ได้แล้ว ว่ามันเท่าไหร่ ก็ผมอัพไปแล้ว ต้องขออภัยด้วยนะครับ ส่วน damage เลือดไหลนะครับ จะได้รับความเสียหายทะลุทะลวง 60% ของพลังโจมตีผู้ร่าย ทุก turn ซึ่งถ้าจะเอาให้มันแรงๆก็คือเบลแอนบันแอนบันเซลเนี่ย ต้อง damage สัก 3,500 ขึ้นครับ ถ้าแบบเอาแบบแรงๆเจ็บๆเลยนะสำหรับผมนะ ถ้าสำหรับท่านอื่นผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แล้วก็ความเสียหายทะลุทะลวงคือ ทะลุทะลวงความเสียหายสำหรับตัวละครที่เป็นโล่ป้องกันเป็น turn ไม่ใช่ครั้งนะครับ เป็น turn อย่างยูชิน เนี่ยถ้าเราสับด้วย skill หนึ่งก็คือเข้า อย่างยูชินที่มันมี passive เป็นกันความเสียหายเป็น turn ใช่ไหมครับ ถ้าเราสับด้วย skill หนึ่งของบันแล้วก็บันเซลเนี่ยมันจะเข้านะครับ มันจะไม่กัน แต่ถ้าเป็น โล่ shield แบบของคายของยอนฮีที่มันเป็นจำนวนครั้ง ถ้าเราสับไปหนึ่งครั้ง มันก็จะไม่เข้านะครับ มันต่างจากโล่ shield ที่เป็น turn เพราะมันนับตามจำนวนครั้ง แต่สำหรับ ที่ตีแล้วเป็น turn ตัวของบาร์แล้วก็บันเซล skill หนึ่งจะตีเข้าครับ แล้วก็ไป skill ที่สองฟาดฟันให้พ้นภัย เป็นตัวแถวหลังนะครับ มันจะตีตัวแถวหลังก่อนหนึ่งตัว แล้วก็ลด turn buff เป้าหมาย3 turn อัตรา 100%ครับ สร้างความเสียหาย 2 ครั้งเท่ากับ 297%ของพลังโจมตีกายภาพ แล้วเมื่อศัตรูเหลือเลือดต่ำกว่า 24%จะสำเร็จโทษครับ เหมือนพายเลย แบบพายผมกำหมัดเลยนะ ผมเปิดพายมาได้ C1 อะ แบบโอ้อยู่ดีๆตัวนี้ก็มีสำเร็จโทษ ซึ่งเป็นจุดขายของพายอะ แบบโอ้โห เกินไปเดฟ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับสำเร็จโทษทำให้เป้าหมายที่มีสัดส่วน HP ต่ำกว่าเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดไว้ตายในทันที ก็ประมาณนี้ครับ เหมือนพายนั่นแหละ ถ้าผมสูดน้ำมูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมตอนนี้ยังเป็นหวัดอยู่เลย แต่ก็รีบมาทำคลิปสรุปให้ครับ ส่วน passive อำนาจแห่งความดีและความชั่ว ของตนเองอำนาจหนึ่งครั้งครับก็ผลจะเหมือนของ S แล้วก็แหวนอำนาจครับ ก็คือตรงตัวเลยอำนาจ คุ้มกันความเสียหาย ทั้งหมดต่อเนื่อง2 turn อันนี้จะเป็นเหมือนเกาะยูชินครับ ก็คือถ้าเราโดนอีกฝ่ายทะลุทะลวงมายังไงก็เข้าครับ แล้วก็พันธมิตรทั้งหมด เมื่อพันธมิตรตาย เพิ่มพลังโจมตีกายภาพต่อเนื่อง2 turn แล้วก็เมื่อจัดทีมโดยสายโจมตีหรือว่าตัวละครที่เป็นกายภาพ3ตัวขึ้นไปรวมตัวบันแล้วก็บันเซลด้วยนะครับ พลังโจมตีของผู้ร่ายตอนเพิ่มขึ้น ต่อเนื่อง2 turn เมื่อจัดทีมด้วยตัวกายภาพ3ตัวขึ้นไปนะครับ รวมตัวบันแล้วก็บันเซลด้วย แล้วก็อัปเดต skill เมื่อ อำนาจทำงานคุ้มกันความเสียหายต่อเนื่อง2 turn ครับ จริงๆน่าจะ turn เดียวหรือเปล่า แล้วก็ที่เพิ่มพลังกายภาพนะครับ เพิ่มเป็น 25% ของพลังโจมตี ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ตัว skill passive ของบันแล้วก็บันเซลครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ผมใส่ ผมจะใส่เป็นเซตคีก่อนครับ ซึ่ง skill มันอะเพิ่งเปิดมาเมื่อวานตอนเย็นใช่ไหม ผมเตรียมเซตอุปกรณ์ไม่ทันเว้ย ผมก็เลยอ่ะ เรามีเซตนี้ของคายอยู่ แล้วก็มีของตัวอื่นๆอยู่ เราก็เลยเอามาใส่ให้บันแล้วก็บันเซลไปก่อน แล้วเราค่อยใช้ทีหลัง แล้วก็ ตัวบันแล้วก็บันเซลเนี่ย ผมจะ test ใน arena นะครับ จะ test ตั้งแต่ C0 C2 แล้วก็ C6 ครับ เป็นไงก็ stat ประมาณนี้แหละครับ 3,000 อัตรา critical ที่ C0 อยู่ที่ 43% บวกกับ แหวนคิ 10% แล้วก็มีป้องกันนะครับที่มันเกลือ cri rate อยู่ที่ 276 ครับ จุดอ่อนอยู่ที่ 740 เข้าเป้า 10 ต้านผล 10 15 ก็เชิญไปรับชมใน arena ได้เลยครับ แปลไหม ก่อนหน้านี้ arena ผมจะเป็นที่ทีมตี้เวทล้วนนะครับ เพราะมีเฟย่ามา ผมก็เลยใช้ แล้ว ทีนี้บันเราก็บันเซลมาทั้งทีเราก็ใช้ไปเลย
ปลุกข้าอย่างงั้นเหรอ
เราจะหลอกล่ออีกฝ่ายที่มีบันแล้วก็บันเซลนะครับ ด้วย อ้าวคาโงยะไปไหน คาโงระคาโงยะคาโงระคาโงระ เอาคาโงระไปยืนหลังครับ
คงต้องพยายามมากกว่านี้แล้วสิ
เพื่อให้น้องล้มไปก่อนตัวแรกเลย แล้วก็ต่อด้วยคลาย
ใครมาขวางทาง
พาย
ข้าจะเชือดทิ้งให้หมด
แอคเมีย จะคงอยู่ชั่วนิรันดร์
อยู่ไหนวะ บัน แล้วก็บัน แล้วก็บัน
เล่นอะไรดีนะ
บันเตล
ถ้าเป็นเรื่องสนุกสนุกแล้วก็จัดไป
อีกตัวหนึ่ง ผมกำลังคิดอยู่ว่า ผมจะใส่เป็นตัวฮิล หรือว่าเป็นตัวกันแตกอย่างซุนหงอคง ไปไงซุนหงอคงมันก็ฮิลได้เหมือนกัน ได้ damage ด้วย หรือว่าจะเป็นเอลิเซีย
พรแห่งดวงดาวจะสถิตกับเรา
ซึ่งกันสถานะต่างๆ เอาจริงๆเอาเอลิเซียมาก็ดีนะครับ เผื่อเราโดนบันแล้วก็บันเซียอีกฝ่ายทุบเอา ก็ประมาณนี้ครับ ผมจะลองจัดทีมประมาณนี้นะ ส่วนเซต skill ผมจะใช้ด้วย เอลิเซียล่าง คายบน คายล่างบนครับ บันก็บันเซลไว้ที่หลัง เอ้ย เรามา test บันก็บันเซลนี่ว่า นี่เลย สัตว์เลี้ยงผมจะเอายูไปนะครับ ยูผม5ดาวก็เอามาใช้หน่อย โอเคไปเลย1ไม้ลุย
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
เฮ้ยเราได้เปิดก่อนเดี๋ยวเฮ้ยไฟใบมีย่าใบเอ้ย ทำไมทีมเขาผสมกันอย่างนั้นนะ ก็เปิดมาด้วยลิง เราก็ต่อด้วยโอ้โห หน้าเป้าเหรอ
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
โอ้โหไฟผมร่วงแล้ว
น่าตลกสิ้นดี ภาพบนคมดาบสะท้อนในตาของข้าและเจ้าน่าตลกสิ้นดี
ตัดเลือด เป็นอีกฝ่ายอ๋อมีฮิวลิง โอ้โห
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
ตอนบันเซลผมไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
ทุลี
โอ้โห
จงลืมตานักล่าสีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้วพร้อมแล้วใช่ไหมจงหายไปซะ
โอ้โห เฮ้ยไม่แพ้แล้ว โอ้
ธงแห่งชัยชนะที่ยอมไปด้วยเลือด
โอเค C0 ผม
นักล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้วขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา
ว่าเขาจัดทีมแบบ damage จ๋าๆเลยนะไม่มีแบบ combo อะไรเลยอะ โอเค สำหรับผม <coughs> C0 ยังไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าสำหรับผมอะเอาไป ตีกิลหรือว่า เอาไป PVP หรือว่า Arena
สูงสักและสง่างาม
ระดับสูงอะ สำหรับผมผมยังไม่แนะนำนะครับ ต่อไป เรามา ไปที่ C2 หรือ
พร้อมหรือยังล่ะไปกวาดมันให้เหี้ยน
ไปกวาดมัน
ฉันจะพังทุกอย่างให้ยับเลย
จัดไปไอเด็กแฝด
สูงสักและสง่างาม
แล้วก็ stat ก็จะเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่
เล่นอะไรดีนะ
3,400
ถ้าเป็นเรื่องสนุกสนุกแล้วก็จัดไป
ก็ถ้าเราอัพเป็น C2 นะครับ ฟื้นฟู HP เท่ากับ 110% ของพลังโจมตีกายภาพ เมื่อเราใช้ skill บนนะครับ เปลี่ยนแปลงก็คือเรามีเป็น C2 แล้วแล้วเราก็จะใช้เซตทีมเดิมเลย แล้วก็เซตเหมือนนี้เหมือนเดิม ไปเลย ลุย
รีบหนีไปไม่ดีกว่าเหรอ
ใครได้เปิด
ฉันเอง
ผมเปิดก่อน ผมใบ้ไป โอ้โห ตัวเดียว
นักล่าสีขาว
โอ้โหเขาจัด หน้าหนึ่งหลังสี่
สังเวยอยู่ต่อหน้าแล้วขอจงมอบพรให้แก่พวกเราแห่งชัยชนะที่ยอมไปด้วยเลือดยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
โอ้โห เด็กแฝดผมโดน หินไปแล้ว
สิ้นดี ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
โอ้ไฟผมบางจัด
ข้าจะฉีกให้เป็นชิ้น
โอ้สับเลยเหรอ
สนุกแล้วสิ
แหวงดาบ ฟาดฟันลม
อืม
จงลืมตา
แบบว่าถ้ามันสับปุ๊บแล้วมันเหลือต่ำกว่า 24% ก็คือร่วงไปเลย เหมือนอารมณ์แบบว่า เราใช้คิด C6
เลือดของฉันทำเรา
แล้วก็ skill สับ
โลหิตของศัตรู
แล้วมันก็จะเดดเบิลอย่างเงี้ยครับ
จะลงทันความชั่วร้าย แค่กระดิกนิ้วข้าก็ชนะแล้ว
อ้าว เด็กแฝดผมร่วงมาแล้ว
ข้าจะส่งไปยมโลก
โอ้โห แพ้เหมือนเดิมครับ น่าจะเป็นที่ของผมด้วยละมั้ง เพราะผมใช้เป็นเซต อ่า เซตคีย์อ่ะผมยังไม่ได้ลองเซตอื่นเลยอ่ะเดี๋ยว ค่อยลองปรับไปนะครับ
สูงศักดิ์และสง่างาม
งั้นเราข้ามไปที่ C6 เลยแล้วกัน อ่า18
พร้อมหรือยังล่ะ
HP เพิ่มขึ้น
ไปกวาดมันให้เหี้ยน
ขีเพิ่มขึ้น
ฉันจะพังทุกอย่างให้ยับเลย
เฮ้ย ตังค์หมด
น่าสน
เด็กแฝดนี่ไง
พร้อมหรือยังล่ะ ไปกวาดมันให้เหี้ยน
โจมตี 12
ฉันจะพังทุกอย่างให้ยับเลย
โจมตี 6
สูงศักดิ์และสง่างาม
มา C6 แล้ว
เล่นอะไรดีนะ
อยู่ที่ 3,700ขี 61
ถ้าเป็นเรื่องสนุกสนุกแล้วก็จัดไป
ซึ่งเราขึ้น C6 ใช่ไหมครับ พันธมิตรเดี่ยว เพิ่มผลเมื่อกำจัดศัตรูด้วยความเสียหายโดยตรงจาก skill ดังกล่าว คืนชีพเป้าหมายด้วย HP 40% เมื่อคืนชีพด้วย เมื่อจัดทีมด้วยสายโจมตี3ตัวขึ้นไปนะครับ เมื่อคืนชีพความเสียหายทั้งหมดไม่มีผล เมื่อถูกโจมตี2ครั้งครับ เหมือนเป็น Void Shield 2 ฮิต ก็คือ ถ้าตัวทีมกายภาพเราตายไปตัวหนึ่งหรือว่า2ตัวเงี้ยครับ แล้วเราใช้ skill 2สับเงี้ย มันจะ heal เพื่อน เอ้ย มันจะชุบเพื่อนขึ้นมา1ตัว ด้วย HP 40% แล้วมันก็จะเพิ่มเกราะให้เพื่อนอีก2ฮิต ก็คือเหมือนกันตายครับ มันดีตรงนี้นะ C6 อ่ะ มันน่าสนใจมากเลย แล้วเราก็จะไปลองกันเลย C6 ก็คือถ้ารอบนี้ยังแพ้อยู่ก็ เอ้ย อันนี้ผม C6 ไปแล้วคุณ ถ้ารอบนี้ยังแพ้อยู่ก็นั่นแหละ น่าจะเป็นที่ของผมแล้วแหละ แล้วก็ค่อยไปคำๆหาที่มัน แจ๋วๆเอานะครับ ไปเลย
ข้าจะฉีกให้เป็นชิ้น
โอ้ย ผมได้เปิดก่อนอยู่ บาย โอ้ย เจอทีมโควิด
ขา
บนไม่เลียว
พร้อมแล้วใช่ไหมหายไปซะ จงจมหายไปกับทะเลแห่งห้วงเวลาซะ
โอ้โห โดนหินเนี้ย
นักล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้ว
เอาหินมาเราหินกลับ
ขอจงมอบพรให้แก่พวกเราลมแห่งทะเลทราย
โดนเร่งเตือนอีกเอ้ยโดนเร่งคูลดาวน์อีก
น่าตลกสิ้นดี
เออ
ดวงดาวเอ๋ย สัมผัสเพลิงพิโรธของมังกร
มันเซลสับ ไม่สับเป็นจิ้มแทน
จู ช่วยรักษามารยาทต่อหน้าสตรีด้วยนะคะสุด
สับไหม
เหล่าราษถึงเวลาลงทันแล้วขอความเมตตานะขอเก็บไว้ใช้ทีหลังแล้วกันนะคะ
โอ้โห ให้เด็กแฝดผมโชว์ฝีมือหน่อยดิครับ
ของมาตัดสินกันเลยไหมคะ
โอ้โหไม่ได้ออกนะ
ให้เป็นชิ้น
โชว์ฝีมือหน่อยโอ้โห ก็โชว์อยู่นะครับโชว์ไปฟันปิด
ชัยชนะเป็นของพวกเรา
โอเค ปิดได้ดีอยู่ครับได้ออกแค่ skill เดียวเอง ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ เด็กแฝดหรือว่าบรันแล้วก็บันเซลของเรานั่นเองนะครับ
สูงสักและสง่างาม
ซึ่ง C6 ไปแล้ว
เล่นอะไรดีนะถ้าเป็นเรื่องสนุกสนุกแล้วก็จัดไป
ก็ถ้าเอามาลง arena อย่างเดียวนะครับแนะนำให้ไป C6 ไปเลย เราจะได้แบบว่า ทำของให้มันแบบตรงจุดไปเลยแบบ เน้น cri rate แล้วก็พลังโจมตีครับถ้าเราไปแค่ C2 ใช่ไหมมันก็แค่จะเพิ่ม ฮิวให้เราเฉยๆตอนสับแต่ถ้าเรามา C6 ปุ๊บ เราสับเราได้ฮิวแล้วเราก็ได้ชุบเพื่อนด้วยถ้าเพื่อนตายนะ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับแผ่นนี้เขาแจกโค้ดมาแล้วนะครับ19โค้ดเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใน description ด้านล่างนะครับ ก็สำหรับคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับขอขอบคุณมากครับผม ก็ถ้าเสียงทำให้แบบว่าฟังแล้วมันไม่ลื่นหูยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีตอนนี้เป็นหวัด ถ้าไม่สูดน้ำมูกนี่ผมหายใจไม่ออกจริงๆครับผม ครับผมประมาณนี้ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้ด้วยนะครับผม ก็ขอขอบคุณที่ดูจนถึงตอนนี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย